ตอนนี้อยู่กับพี่หนิงสไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็น MC ที่หาตัวจับได้ยาก เพราะว่านางก็จะวิ่ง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 นะคะ จริงๆแล้วเป็นนักวิ่ง
ไม่จริง เพราะว่าเราอะต่างคนต่างเป็น MC เพราะฉะนั้นโอกาสจะมาเจอกันมันยากไง
เออมันไม่ค่อยมีงานหญิงคู่
อ่ะถูกถูกแล้วก็แต่วันนี้เป็นความโชคดีเราจะเจอกันปีละห่น
เออ ใช ปีละหนก็เห็นพี่หนิงโพสต์แล้วว่ามาทำงาน Sustainability Expo ใช่ไหมก็เออดีดีดีพี่หนิงก็คือกินเรียบคนเดียวเลยกี่วัน
ในงาน SX อืม อืม อืม10 วัน <laughs> อยู่ที่นี่ทุกวันนะคะถึงวันที่ 5ค่ะเชิญค่ะ
ไม่แน่นอนนี่ไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้ลิซ่าก็มาพิเศษฟอรัมอันหนึ่งก็เลยได้เจอพี่หนิงก็เลยไหนๆเจอตัวแม่แล้วนะในวงการเดียวกันก็เลยอยากถามพี่หนิงว่าอุ้ยเวทีมันใหญ่มากนะงานเนี้ย
อืม อืม
ไม่ใช่ว่ามีแบบ speaker เยอะอะไรเดียว มันใหญ่แล้วมันยาว
ยาวมากพี่จากเวลาเดินครึ่งเวทีก็ประมาณเดินเร็วแล้วนะอันนี้คือสับขาแบบ
เออ
fashion week แล้วก็ประมาณเกือบ30วินาที
ค่ะ อืม โอ้โหก่อนที่เราจะได้แบบสวัสดีค่ะนะ
ใช่หอบนะ
ทีนี้เนี่ย
หอบนะ
การเป็นพิธีกรเชื่อว่าการหายใจ
อืม
มันสำคัญมากเลยใช่ไหมคะการเปล่งเสียงการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
พี่หนิงโอ้ทำงานมาหลายสิบปีแล้วเรามีเทคนิคยังไงโดยเฉพาะเราเจอเวทียาวเราก็ต้อง control หลายอย่างนะรองเท้าก็ต้องแบบ
ถูก
เดินได้คล่องถูกไหม
ค่ะ
การแบบที่ไปถึงจุดตรงนั้นแล้วแบบเออเปิดอย่างแบบมั่นใจสวยงามเรามีเทคนิคยังไง
พร้อมใช่ไหมคะ ก็สิ่งแรกคือต้องซ้อมก่อน
มันเหนื่อยนะมันเวทีมันไกลมาก
อ่ะ คือพี่ต้องซ้อมทุกครั้งเสมอว่าปีนี้เราจะใช้เวลาในการเดินกี่วินาทีใช่ไหมคะการเดินออกทำยังไงไม่ให้เรายังคงยืนค้างอยู่ตรงสมมุติเขาเข้า
อืม ค่ะ
VTR อย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ใช่ไปแบบโอ้โหเป็นเงาเราอยู่เราก็ต้องเดินไปพูดไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าไปถึงจุดตรงกลางแล้วเนี่ยหัวใจเรามันเต้นแรงขนาดไหนแล้วเพราะมันต้องเร็วเพราะว่า
ไปขวางอยู่ เออ ไม่งั้นมันจะเหมือนหอบมาเนอะ
ใช่มันจะหอบหมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือซ้อมสองคือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะพี่หนิงเป็นคนปอดแข็งแรงมากพี่หนิงก็วิ่งทุกวันออกกำลังกายทุกวันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยาก
เออ เยี่ยม ออกกำลังกายบ่อย อืม
สามคือตะกี้ลิซ่าให้มาคิดละว่าจะตอบยังไงก็ ไม่เคยวางแผนในการหายใจใดๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประสบการณ์ก็คือเวลาพูดให้หายใจไปด้วย
ก็เป็นประสบการณ์แหละอืม อ๋อ
เออไม่ใช่ไปคิดว่าก้อนนี้แล้วจะหายใจ
เออไม่งั้นจะดูเหนื่อย
ก้อนนี้แล้วจะหายใจเพราะฉะนั้นมันจะแบบ แล้วมันจะฮึบ
คนฟังก็เหนื่อยนะถ้าเราดูเหนื่อยเออ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือหาจังหวะทำให้มันเป็นธรรมชาติอย่างเช่น
อย่างนี้ถ้าพี่หนึ่งเดินมาเหนื่อยๆเมื่อกี้ใช่ป่ะ 30 วิโอ้โหเหนื่อยนะเมื่อกี้นี้ฉันก็ต้องเดินเหมือนกันนะ
อืม อืม 30นะดิฉันก็
ฉันก็หยุดก่อน
ยกตัวอย่าง
ยิ้มก่อน
สวัสดีค่ะดิฉันชัยฉัตรกุญชรนิตยาชีวแพทย์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและขอต้อนรับทุกท่านได้เข้าสู่งาน Sustainability Expo 2025 ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยตะเกีย
เมื่อกี้หายใจไปแล้ว
หายใจแล้ว
แต่น้อยมากนะ
ก็เข้าได้
เหรอ
แต่ สำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นมาคือเราไม่ต้องไปเร่งมันเพราะถ้ายิ่งเร่งจะหายใจไม่ทันใช่ใช่
อ๋อ อ่า จริงๆพูดช้าๆดีกว่าเนาะ โอกาสผิดพลาดก็น้อย
ถูกแต่อย่างตะเกียก็รู้ตัวว่ามีความเหนื่อยนะมันจะมีบางจังหวะที่รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มเหนื่อยละเพราะว่ามันเดินมาไงแต่เราก็ต้องคอยๆตบตัวเองอะให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเหนื่อย
เออ อืม เออ เออ เออเมื่อกี้พลอยซ่าถึงซ่าก็เหนื่อยนะแต่ซ่าก็ค่อยๆเดินอ่ะรอบนี้รู้สึกรองเท้ามันเข้าเท้าก็แบบเออเดินเหมือนเดินในทุ่งลาเวนเดอร์นิดนึงแต่ไม่ช้ามากเนาะทำไมมันก็จะดูเหนื่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม เออ ใช่เพราะว่าพอเพลงมันดังแล้วอ่ะมัน
อ่า
ตุ้ง มันเหมือนกับเขา
เพลงเขาดีด้วยมันส่ง
จะส่งให้ทุกคนมองเราไงเพราะฉะนั้น่การที่
ใช
สายตากวาดมามองเราถึง30วิเนี่ยสงสารเขานะมันนานเหมือนกันนะใช่แล้วก็
เออ ใช่ไหม เออ
รองเท้าเนี่ยแต่ก่อนเคยใส่แบบ ส้นปี๊ด
ใช่ใช่ไม่ไหวนะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแนวสุขภาพนิดนึงแล้วก็เชื่อไหมเดินอย่างนี้ทุกวันน่ะติดพลาสเตอร์หมดเลยค่ะ
เออ อ๋อ
ติดพลาสเตอร์เกือบทุกนิ้วเลยใช่แล้วก็เวลาเราเดินเราจะได้มีความสุขไม่ต้องมาแบบอุ้ยเจ็บอุ้ยกัด
แบบกันเจ็บกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ โอเคมีเทคนิคเทคนิค เพราะถ้าเท้ามันไม่มั่นใจมันจะแสดงออกทุกก้าวย่างของเรานะอ่ะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าพร้อมสวย
ถูก ถูกค่ะใช่ พร้อมถูก
เดินตรงแล้วเวลาถือไมค์ถือกระดาษนี่
เดินตรง
MC ควรถือไงคะเราเดินไกลบางคนก็รวบไปข้างนึงบางคนก็ถือสมัยชาติทำงานนางงามพี่ลูกเกดบอกว่าถือข้างนึงก็ได้แล้วก็เดินจิมมี่
โอ้ใช่ อ๋ออ๋อเหรอ
จิมมี่ forward <laughs> อันแต่นั้นงานนางงามไงงานนี้ใช้ไม่ได้
มันไม่ได้ไงเคยคิดแบบนั้น
อันนี้งานสัมมนา
คืออยากจะเดินแบบ fashion week ก็ดูว่ามันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
เคยคิดเหมือนกันว่าต้องเดินยังไงตอนแรกจะแบบว่าเอ๊ะจะเดินเหวี่ยง
แต่ไมค์ก็ต้องข้างหนึ่งถูกไหมสคริปต์ข้างหนึ่ง
ไมค์ข้างหนึ่งไมค์ พี่หนิงอ่ะใช้วิธีถือไมค์ไว้ข้างขวามือนะคะเพราะถนัด
หรือรวบ ให้คนเห็นไมค์เหรออ๋อแต่พี่หนิงออกข้างนู้น
แล้วก็สคริปต์ถือเนี่ยไว้ใกล้ๆตัว
อ่างั้นแสดงว่าคนดูก็จะเห็นพี่หนิงถือไมค์ฝั่งนี้สคริปต์ก็เหน็บเหน็บไว้
อ่ะ ใช่ใช่เพื่อที่ว่า ใช่ให้รู้ว่าฉันมาเป็นพิธีกร
เออ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแต่คุณเหวี่ยงไปมันก็จะดูเป็นแบบ
ไม่สวยเออเออไม่ควรเหวี่ยงไม่ควรเหวี่ยง
ไม่สวยไม่ได้ฉันมาเป็นพิธีกรพี่ว่าท่ามันก็เป็นการบ่งบอกถึง image ของเราด้วยว่า
ใช่
วันนี้ฉันจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะอันนี้คือวิธีการเดิน
นะเราต้องสวย อืมดูเรียบร้อยงั้นพี่หนิงก็คือเวลาไหว้ก็คือรวบทั้งไมค์ทั้งสคริปต์ไว้ในมือเลยเหรอถือยังไงมันไม่เต็มมือเหรอพี่หนิงอันนี้อะสคริปต์เนี่ยอันนี้นี่
ใช่ รวบเลย ยกตัวอย่างอ่ะ มาสคริปต์
อะสคริปต์มาเอาขวดโอ้กระปุกกระป๋องน้ำ
สมมติกับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
อ๋อก็ได้เหรอ
ดีกว่าอย่างนี้ค่ะ
เออแต่ฉันก็ชอบเหน็บนะ
<laughs> ไม่เหน็บดิฉันไม่เหน็บ
ฉันชอบเหน็บบ้าง
อย่างนี้เลยเพราะมันเสียเวลานี่เราพูดถึงในแง่ของการประหยัดเวลาถูกไหมเดินมาถึงมาปุ๊บปุ๊บสวัสดีค่ะแล้วเราก็สามารถพูดพร้อมใหม่ไปได้เลยจบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
เออ เออ เออก็ไม่น่าเกลียดเนาะ เออประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็เลยจะชอบงานที่แบบว่าใส่ไอโซเมต
ชอบเหรออันนี้ไม่ชอบ
ก็ชอบเพราะว่ามันแบบบางทีถ้ามันสคริปต์มันเยอะมาก
อ๋อ
แล้วมันต้องอะไรเปลี่ยนตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะรู้อ๋อ
อันนี้รู้สึกเหงามือ
<laughs> เราชินกับการต้องกำใหม่ใช่ไหม
<laughs> เออชินกับแบบว่าต้องทำอะไรพลิกหน้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยเหงามือ
เออใช่ใช่ก็แล้วแต่ความชอบนะเทคนิคของพี่หนิงในการจำสคริปต์
อืม
เพราะซ่ารู้สึกว่าพิธีกรที่แบบเป็นมืออาชีพส่วนใหญ่นะเขาก็จะต้องโดยเฉพาะตอนเปิดงานอ่ะ
อืม
มันเป็นช่วงเหมือน grab
grab attention ใช่เพราะหลังจากนั้นก็จะไม่มีใครสนละ <laughs>
เอ อถ้ามาถึงปุ๊บก้มเลยเนี่ย มันดูไม่ cool มันต้องจำแต่บางทีแต่ละงานสคริปต์มันก็ยาวสั้นไม่เท่ากันบางอันก็ยาวยาว
อ่าใช่ ถูก ถูก
งานนี้ก็ถือว่ายาวเหมือนกันเมื่อกี้ซ่าก็ต้องท่องไปเหมือนกันนะก็จำให้ได้
ยาวค่ะ ยาว อืมถูก
โดยเฉพาะในช่วงแบบ5 วิ 10 วิแรกที่คนเนาะมองเราพี่หนิงมีเทคนิคยังไงในการจำ
อืม พี่หนิงว่าพี่หนิงน่าจะจำแบบ picture memory อะค่ะคือหมายความว่าเวลาพี่อยู่บนเวทีพี่เห็นภาพสคริปต์ลอยอยู่ในหัวเลยนึกออกไหม
อืม เออ
ก็คือเหมือนเราเหมือนเด็กๆอ่านนิทานอ่ะเขาดูหน้านี้เขาจำได้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงเหมือนกันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็
ค่ะ เออ อ่า ฉันมี mind map ของฉันว่างั้นเออ
ถูกมี mind map อยู่แบบรู้เลยว่าประโยคนี้คำต่อไปจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นภาพนะคะแล้วก็อย่างที่สองคือคิดให้เป็นเหตุและผล
เห็นเป็นภาพนะอืม อืม
คือถ้าเรา ท่องไปโดยที่แบบเอาแค่ท่องจำเนี่ยมันไม่ได้มันต้องคิดแล้วว่าเหตุทำไมเขาถึงจัดงานแบบพอเพียงยั่งยืนตรงนี้เพื่อเขามีประสงค์ก็คือเขาต้องการให้คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้แล้วคนรุ่นใหม่ก็จะมาสามารถดูแลได้ทั้งสามมิติ
เออมันลืมแน่ เออ เออสานต่อนู่นนี่อืม
นั่นนี่นี่เพื่อให้สมดุลที่ดีคือพอเราคิดเป็น mind map แบบเนี้ย
อ่ะฮะ
มันจะไปต่อได้เลยว่าอ๋อแล้วเรื่องต่อไปมันเป็นแบบนี้เรื่องต่อไปเป็นแบบนี้อ๋อแล้วต่อจากนี้เราจะเข้าสู่อีกหนึ่ง session session นี้น่าสนใจยังไงก็เพราะมันเป็นเรื่องการสร้างเมืองเงี้ยคือเราคิดเป็นเหตุและผลแล้วเราจะจำได้
อืม นะ เออ นี่เห็นไหม
ต่อให้มันจะไม่เหมือนเป๊ะแต่อย่างน้อยที่สุดเนื้อหามันใกล้เคียง
เราจะยังอยู่ในเรื่องราวเนอะเรารู้ต้นรู้จบยังไงเราก็รอดถูกไหมรู้ว่าเราต้องส่งอะไรอะไรใช่ไหมระหว่างทางเราก็รอดสวยงาม
ถูก ถูก ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะนั่นแหละ
นี่แล้วเคยแบบว่าลืมบ้างไหม
ปกติเป็นเรื่องธรรมดาใครบ้างจะไปนั่งจำอะไรได้ทุกอย่างถูกปะ
<laughs> ใช่ ยิ่งอายุมากขึ้นนะแรมฉันน้อยมาก
แต่ว่า ลืมก็ลืมก็ไม่เป็นไรลืมลืมก็ดูปุ๊บแล้วก็จำได้อ่ะกลับมา
ก็ดูได้ถูกไหม
catch up แล้วก็ต่อ
ไม่ผิดนะ
อ่าแต่ไม่ใช่ลืมแล้วก็เออ
เออ เออไอเอออ่านี่อย่าเอออืม
หาไม่เจออย่างเงี้ยไม่ได้คือสติก็ต้องไปพร้อมหน้าก็ต้องพลิกแล้วว่าเอ้ยตอนนี้ฉันพูดถึงตรงนี้แล้วหน้านี้มันต้องอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องหาให้เจอทันทีต้องไวอืมใช่
อืม ค่ะ อ่าต้องไหวอ่ะสุดท้ายแล้วกันไหนๆเจอพี่หนิงเพราะเดี๋ยวฉันต้องไปเตรียมของช่วงต่อไปด้วยนะ <laughs> ฉันต้องไปหา
เออนั่นน่ะสิฉันตามแล้วเนี่ย
เนี่ย
<chuckles>
เอาคำถามนี้เลยถ้าเกิดงานที่แบบเราต้องถ่วงเวลาไอ้ตัดมันไม่ยากหรอกถูกไหมแต่งานที่แบบอุ๊ยตายแล้วเขาต้องมานั่งย้ายแพลตฟอร์มอะไรเต็มไปหมดแล้วบางทีเนื้อหามันน้อย
อืม อืมอืม อืม อ่า
พี่หนิงมีวิธีในการแบบว่า improvise
ทำการบ้านค่ะทำการบ้านค่ะ
เออ
คือเราก็เดี๋ยวนี้ชีวิตมันง่ายเนาะเดี๋ยวนี้ Google อะไรข้อมูลก็ขึ้นมาหมดใช่ไหมคะแล้วก็
อืมอืมอืม ChatGPT อะไรเต็มไปหมด ค่ะ
ทำการบ้านล่วงหน้านิดนึงว่างานวันนี้มันเกี่ยวกับอะไรสมมุติวันนี้เรากำลังพูดถึงงาน
อือหือ อืม
Sustainability Expo มันมีหลายพื้นที่มากนะคะ
ค่ะ เออข้อมูลเราก็เยอะ
เราก็สามารถมาเล่าให้ฟังว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้มันมีอะไรบ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันต้องให้มัน
อือหือ อืม
sync เข้ากับเนื้อหาที่มันเกิดขึ้นบนเวทีอยู่นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เรากำลังคุยกันเรื่องการสร้างเมืองแล้วอยู่ดีๆเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันอย่างเงี้ยมันก็คนละเรื่องกันถูกไหมคะงั้นเราอาจจะต้องไปคิดแล้วว่าแล้วบูธของ
ค่ะ อืมใช่ใช่หยิบมามั่วซั่วไม่ได้นะ เออ อืม
Fraser Property ของเขาเนี่ย
อ่าวันนี้ตรงไหนแนวคิดยังไงอะไรใช่ไหม
มีอยู่ส่วนไหนของงานนี้อยู่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามหาข้อมูลค่ะแล้วก็พูดช้าๆไม่ต้องรีบ
อื ม เนาะ
เออแบบ
ต้องพอสบ้างเนาะจะดูสวย
ค่อยๆ เนี่ยเป็นนี่ค่ะลำดับต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นคือข้อมูลมีน้อยไงก็ไม่ต้องเร่งพูดเดี๋ยวหมดเออ
เออ เออ <laughs> ใช่ เดี๋ยวหมด <laughs> เหมือนกันเลย
<laughs>
อะพี่หนิงเคยเจองานที่แบบรู้สึกตื่นเต้นไหมหรือยากหรือฉันทำมาเยอะมากจนฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน in control หมดแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็น
มีไหม
in control หมด แต่เพิ่งเจองานที่รู้สึกว่าท้าทายมาก
เออ
แล้วก็เหนื่อยล่าสุดเลยค่ะ
คือ
Bangkok International Film Festival นะคะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นความท้าทายก็คือว่าเรามาแบบก่อนงานแค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่า
แล้วเราคิดมานั่งคิดทีหลังกับน้องแบมมันเป็น MC คู่กับแบมแล้วว่าจริงๆงานเหมือนต้องซ้อมนะ
อ่า
<laughs> คือเราไม่ได้ซ้อมเลย
เออ เออ
เป็นงาน two in one ก็คือตอนแรกมีทีมนึงมา
อ๋อ
organize เสร็จมาดูแลเราเสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
บีบเป็นเดี๋ยวรวดเร็วสักแป๊บนึงทีมสองมาแล้วค่ะแล้วก็ทีมสองคืออะไรคะทีมสองก็คือเดี๋ยวเราจะมีคนเข้ามาชาร์จพี่หนิง
แล้วคุยเหมือนกันหรือเปล่าเออ
เอามือไมค์ออกเปลี่ยนเพจแล้วพี่หนิงขยับข้างหน้าจะดึงแบมออกมาเอาไมค์ออกเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนเพจขยับไปเข้าสู่อีกหนึ่งส่วนของงานเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์
<laughs> เออ อ่า
เราก็แบบฮะนั่นหมายความว่า เราต้องทวนทั้งสองงาน
อืม
แล้วเราก็จะต้องคืนสคริปต์ที่สองเนี่ยให้งานไปเลย
เออ เออ
แล้วเราก็จะต้องตั้งสติกับงานแรกให้ได้
เออ
แล้วงานสองคุณไม่มีเวลาทวนอะไรแล้วก็คือคุณจะได้สคริปต์ใส่ในมือสดๆเลยแล้วก็ต่อเลยซึ่ง
อ๋อสดๆอย่างนั้นเลยเหรอว้าว เออ
จริงๆถ้าเรามีเวลามากพอเราจะ get ไง
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยจับมือกับแบมแล้วบอกว่าเราจะโอบอุ้มกันไปใช่ค่ะเราจะสู้ไปด้วยกันถูกต้องแต่ก็สุดท้ายก็ผ่านมันมาได้ค่ะเอ้อ
สู้ไปด้วยกันนะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โอ ได้แหละเราจะมีเขาเรียกเรามีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งนี้ก็ต้องเป็นประสบการณ์เพราะฉะนั้นน้องๆที่เป็น
อืม ถูกถูก ใช่
MC เนาะจริงๆก็เชื่อว่ามีความตื่นเต้นแหละนะเวลาทำงานบางทีเอ๊ะเราจะทำดีไหมก็ต้องทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างที่พี่หนิงบอก
อืม ถูก อืม ใช่ใช่ ถูกอย่างวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นหรือเปล่าเพราะหนาว
อย่างงานเนี้ยก็ต้องเตรียมตัว
แล้วก็สั่นฉันก็เอ๊ะนี่สั่นคือฉันหนาวหรือฉันตื่นเต้น
<laughs> หนาวแหละ
หรือบางทีหัวใจเต้นเร็วมากเอ๊ะหรือเป็นเพราะฉันืเดินมาประมาณ 15 เมตร
แอร์เย็น อ ม ใช่ โอ้ยทำมาตั้งหลายปีแล้วน่าจะคุ้นแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวซ่าต้องขึ้นไปทำ panel discussion talk ตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนิงมากเลยแล้วก็รอติดตามผลงานเรื่อยๆนะคะ
โอเค ครับแล้วเจอกัน
คุณลูกก็เก่งมากนะคะคุณลูกอ่ะโอ้สวยได้แม่เยี่ยมขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
พิธีกรขอ
หนิงสไล
เออก็จ้างฉันได้เหมือนกัน
และลิซ่าด้วยนะ
<laughs> ไทยอิงเหมือนกันเออ
เออถูกเอาคู่กัน
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจับมือค่ะจับมือ
จับมือค่ะ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะใช่ค่ะ
จ้างคู่ได้ค่ะ เล่นซีรีส์ก็ได้นะเล่นซีรีส์
ตาย ให้คนอื่นเขาทำมั่ง